สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่คลิปแบบพี่อาคานะคะ กับแม่หมอ Toeyly คนเดิมอีกแล้วจ้าอ่ะหัวข้อที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะจ๊ะก็คือหัวข้อที่ว่าคุณและเขานะคะเคยเป็นอะไรกันมาก่อนในอดีตนะจ๊ะจึงทำให้มาเจอกันในปัจจุบันนี้นะก็ในคลิปนี้นะคะก็ให้ใช้วิจารณญาณนะคะในในการรับชมแล้วกันก็เป็นความเชื่อเนาะความเชื่อเกี่ยวกับอดีตชาติแล้วก็ปัจจุบันชาติอะไรอย่างงี้ค่ะก็ก็มาดูขำๆเนาะมาดูขำๆอย่าแบบอย่าอินอย่าซีเรียสอะไรมากมายนะจ๊ะมาเปิดกันขำๆอ่ะก็เหมือนเดิมนะคะมีไพ่ทั้งหมดสามกองสามสำรับให้เลือกนะคะเริ่มตั้งแต่ซ้ายมือนะคะเป็นกองที่หนึ่ง กองที่สองและกองที่สามค่ะให้เลือกไพ่ที่คิดว่าเราชอบมากที่สุดได้เลย โอเค อ่ะมาถ้าเลือกได้แล้วนะคะเราไปดูเฉลยพร้อมทีละกองนะคะไป อ่ะคนที่เลือกกองแรกนะคะสำรับแรกนะมาดูกันเลยคุณและเขาเคยเกิดเป็นอะไรกันมาก่อนนะคะในอดีตนะ โอเคสำหรับพวกคุณนะคะมีความเป็นไปได้ว่าในอดีตถ้าคุณก็อาจจะเคยเกิดมาช่วยเหลือเกื้อกูลเกิดเป็นคนรักกันนี่แหละจ้าเออ เป็นเหมือนกับว่าเป็นโลกทั้งใบให้ของกันและกันเลยนะเอออันนี้ต้องบอกเลยนะว่ากองนี่คือดีมากๆเลยเหมือนเหมือนกับว่า มีความผูกพันกันแบบขั้นสุดเลยเออมีความผูกพันมีความแบบพอคุณจะสังเกตไหมพอพอคุณมาเจอเขาแล้วคุณจะมีความรู้สึกเมตตาเอื้ออาทรมีความรู้สึกถูกชะตาอะไรอย่างเงี้ยกันตั้งแต่แรกเห็นหรือตั้งแต่คุยกันได้ไม่นานไม่กี่คำเออก็รู้สึกว่ามีความผูกพันกันแล้วมันเป็นเหมือนแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสัญญาณสัญญาณตั้งแต่อดีตอย่างเงี้ยที่แบบว่าเคยเอ่อทำสิ่งดีๆให้กันเคยเป็นอะไรกันเป็นคนรักอะไรอย่างเงี้ยกันมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยมีความเป็นไปได้นะคะว่าคุณและเขาก็อาจจะเคยเกิดเป็นคนรักกันมาก่อนในอดีตนั่นเองจ้าอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่สองเลยค่ะป้าย มาค่ะคนที่เลือกกองที่สองนะคะสำหรับนี้นะมาดูกันเลย คุณและเขาเคยเกิดอะไร เป็นอะไรกันมาก่อนในอดีตนะคะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือกันนั่นเองจ้ะอาจจะไม่ได้ขึ้นชัดเจนว่าเป็นคนรักนะแต่แบบว่าก็เป็นเป็นคนที่แบบเออช่วยเหลือเกื้อหนุนกันไม่ว่าใครมีปัญหาคุณมีปัญหาเขามีกันปัญหาต่างคนต่างก็อายินดีพร้อมที่จะหยิบยื่นพร้อมที่จะเออหยิบยื่นความช่วยเหลือให้พร้อมที่จะมาช่วยเหลือให้อะไรเงี้ยเออต่างฝ่ายต่างให้เดี๋ยวสลับกันเดี๋ยวคุณให้เดี๋ยวเขาให้อะไรกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยนะคะว่ามีความเป็นไปได้ว่าเกิดเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นเองแต่อาจจะไม่ได้เด่นในสถานะคนรักอะไรแบบนี้เท่าไหร่ค่ะอ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่สามนะคะไป มาค่ะคนที่เลือกกองที่สามนะคะสำหรับนี้นะจ๊ะมาดูกัน คุณและเขาเคยเกิดเป็นอะไรกันมาก่อนในอดีตนะคะสำหรับคนคนนี้นะคะ เอ่อก็เกิดมาช่วยเหลือ เคยเกิดมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันเหมือนกันนะคะสำหรับคุณและเขาอ่ะมีความรู้สึกว่า ไม่คุณอาจจะสลับกันได้อ่าไม่คุณ ที่ที่เหมือนกับมีฐานะด้อยกว่าเขาหรือไม่ก็เขาที่มีฐานะด้อยกว่าคุณในอดีตเนี่ยแล้วแล้วเหมือนกับว่าเคยเคยแบบมีความสงสารอะไรกันเนี้ยเกิดขึ้นเคยแบบว่าให้ความช่วยเหลืออะไรกันแบบเนี้ยเอ่อ บางคนบางคนมันมันอาจจะมากกว่าการที่จะให้ช่วยแค่เงินทองแต่มันมันอาจจะแบบว่าให้ให้ทั้งความรู้ให้ทั้งอะไรต่างๆอาจจะอาจจะสลับกันได้ซึ่งแม่หมอไม่รู้ว่าใครอาจจะเป็นคุณคุณเคยเป็นคนที่เหมือน เขาเรียกมีสถานะที่เหนือกว่าเขาหรือเขาอาจจะมีสถานะที่เหนือกว่าคุณแต่คือแน่ๆก็คือเอ่อช่วยเหลือกันในด้านของเงินทองช่วยเหลือกันในด้านของการให้ความรู้ให้อะไรต่างๆอย่างเช่นอ่ะอย่างเช่นคุณอาจเกิดเป็นเคยเกิดเป็นครูเขาเป็นนักเรียนอะไรเงี้ยหรือเขาเกิดเป็นครูคุณเป็นนักเรียนอะไรเงี้ยเออมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบแบบ แบบว่ามีมีคนนึงเอ่อให้ให้อีกคนนึงอะไรแบบเนี้ยมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นทั้ง เอ่ออะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์ในชีวิตหรือแม้กระทั่งในเรื่องของเงินทองสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรแบบนี้ก็คือช่วยเหลือกันด้วยความเมตตา มีความเมตตาเป็นที่ตั้งอะไรแบบนี้ค่ะเออนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเนี่ยค่ะคือคำตอบคุณอาจจะไม่ได้เด่นชัดในเรื่องของเคยเกิดเป็นเพื่อนกันหรือเคยเกิดเป็นคนรักอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่แต่ว่าจะเกิดกันเป็นในสถานะที่อีกบุคคลหนึ่งมีสถานะที่สูงกว่าดีกว่ามาช่วยเหลืออีกคนหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สาม